พุ่นน่ะ มื้อนี้พาเลาะมาป่าบักแตงนะพี่น้องปลูกผสมผสานอยู่ไอ้ ต้นอ้อย กออ้อย ไม่รู้จะเอาบักแตงหรือไม่รู้จะเอาอ้อย <laughs> ไม่ย้ายกลับแล้วหรือ
เออสิไปใส่ของเขาตากก่อน
อ๋อ ว่าเพิ่นจะโละมันบ่นี่
เอาไปหนทางนี่ละ
มึงดูละพี่น้องได้ทั้งอ้อยได้ทั้งแตง เยอะแยะไปเลยเนี่ย เออ เต็มเลยอยู่ในนี่มันบ่ อันนี้ก็กองนึง พอดีเพิ่นปลูกอ้อยแล้วเพิ่นก็เลยเอาไอ้ แตงไทยมาไว้ไอ้ระหว่างไอ้นี่ บัดนี้มันใหญ่แล้วเขาก็เลยเอาออกมันมาเนี่ย
สัญญาณมันหักอ้อย
มันเริ่มฮัดอ้อยแล้ว
ของไทยอีลุงเนี่ย
ก็เลยเอาออก นี่เจ้าของเพิ่นนะ
เอาไปโน่นนี่นะใช่ปะ
ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถม มื้อนี้เลยแถม
เบิ่งเบิ่งมา
<laughs> นะ
เอิ้นยายเพ้นมาเอายายเพ้นมาเอาบักแตงไปกินนะยายเพ้น
เออยายเพ็ญ
ยายเพ้นยายมุนบอกไปเอาบักแตงไปกิน
ยายเพ็ญเอ้ยมาเอาบักแตงไปกินเด้อว่าซานยายเพ็ญได้ดู YouTube ไหมอันนี้ YouTube นะคะ
เอาทำไมไม่เอาเฟซอ่ะ
เดี๋ยวปล่อย YouTube ก่อนค่ะ อันนี้เป็นช่อง YouTube รุ่งสายฮาพาเลาะเดี๋ยวนี้ เมื่อนี้เลาะมาถึงที่ แตง เอ้าวางคุณหลุนอยู่นั่นนึกว่า <laughs> วางคุณหลุนอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง แตง แตงไทย เอาวันที่ไปฮอดใดเนี่ยเอ้ย
นี่หอดหน่อยพุ่นละแต่ว่าอย่าปลูกหอดนี้เนี่ย
อ๋อปลูกฮอดนี่
ออกไปกองไว้ก่อน
เออ
เนี่ย1 2 3 มันดกเนาะ
ดกมากเลยพี่น้องแตงอ่ะ
กูบอกอีเอมาหามซอยกัน
เออ ว่า ผู้ที่เอาหน่อยๆอัน มาพ่อแตงเสากับว่าเป็นตี เอาอันนี้มา เออแล้วเบิ่ง อันนั้นเจ้าของสวนเพื่อนปลูกหลายกระดอกกระเดี่ย อันนี้เพื่อนได้ จำหน่ายไปแล้วเด้อนี่เหลือเพื่อนก็เลยเอิ้นเพื่อนบ้านมาเอาพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มาเอาบักแตงไปกินเด้อบัดที่เนี่ย เออ แล้วก็ทำคลิปอยู่
มาเก็บมาเก็บ
เดี๋ยวค่อยเอา
ทำคลิปอยู่
<laughs> ส่งงานก่อน ที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ใหญ่ตัวเนี่ย อันนี้กัน อย่าไล่ตาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ เอาไปตำวะเนี่ย นี่ ยายเราบอกให้เอาไปตำตัวเนี่ยนี่ สีขาว เอาไปตำ ท้องฟ้าก็งามงามอันนี้จะเป็น ป่าอ้อยเนี่ยนะแล้วก็แถววัดอันนี้อยู่ที่เมืองเลยนะคะเนาะ อยู่ที่เมืองเลย อันนี้อยู่โซนโคกมิ้นวังสะพุงนะคะอยู่วังสะพุงเนาะ นี่ก็ นี่เพิ่นกำลังพากันหาเอากันเลยเอาแตง นั่นแหละย้ายแล้วว่าเราเสียไปตำใส่อันนั้นไหมอันเปลือก ดูเปลือกแค่อย่างเนี่ยนะ ตำกระจาตำแตงกระจาน่ะนะ เมื่อนี้ก็ท้องฟ้างามงามเด้อคนนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้นี่แตงหน่วยนึงอ่ะพี่น้อง มาพี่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  นี่หน่วยนึง เพิ่นโละ ตอนแรกเพิ่นก็เอาไปขายนั่นแหละที่นี่มันหลายหลาย มันเริ่มเยอะแล้วอ้อยเริ่มใหญ่เพิ่นก็เลยต้องเอาออกนี่แหละเพิ่น มึง ลูกเล็กๆเยอะเลยนี่ เยอะเลย พี่น้องมาเอาไปกินเด้อเนี่ยพี่น้องเพิ่นโละเด้อน่ะเพิ่นให้เฮาไปเอาไปกินเด้อเนี่ย แต่ก็มาเอาน้ำมูนั่นแล้วล่ะ มันนั่นน่ะ ได้น้ำมูละได้น้ำมูละ มึงดูล่ะ แตงป้าบอกไงเอาถุงหิวมาใส่ที่เสียเปรียบหมูบัดนี้นี่ล่ะ <laughs> คุณยายบอกบ่ให้เอาหลาย เอาแค่พอกินพอว่าสั่นว่า เอาแค่ไปตำว่าสั่นพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่น ย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นดูเพิ่นกำลังหากันอยู่ นี่เพิ่นหาไว้เป็นถุงปุ๋ยแล้วนะเนี่ยเจ้าของเพิ่งออกมา แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้เอาเยอะ พี่ลุงบ่ได้เอาเยอะ มาเด้อพี่น้องมาเอาแตงมาทีนี้ เต็มเลย ถ่ายแต่คลิป ยูทูบเบอร์ใหญ่เนาะ
ให้คลิปตรงนั้นเนาะ
ส่งงานตัว ยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์
พอแล้วฉันจะแบกไม่ไหว
เอาอันนี้อันนั้นได้ปะเนี่ยเฮ้ยเก๋
อันไหน
อันนี้ไหม
ได้
เดี๋ยว
ได้
นี่พ่อหน่วยหนึ่งแล้วเนี่ยจะเอาไปให้คุณแม่ฉันตำแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้เหลี่ยมตาเนาะ ขี้ดิน ไม่เป็นไร นี่เอามาให้ติ โอ้ยขอบคุณหลายๆทำนี่ก็เสียเอาไปบ่ไหวละ อันนั้นหน่วยมันใหญ่เฮ็ดคุณลุนอยู่นั่นอ๋อนึกว่ามันบ่ทันเลยนั่น
เก็บรอบอันนั้นมันไว้แล้ว
เดี๋ยว เบิ่งกองอีเลอยู่ โอ้ยตาสะอ่อนนั่นหน่วยนี่เพิ่นบ่เห็นติน่ะเฮ้ยเอ๋ นี่แม่กำลังตำได้บ่น่ะเอเนี่ย
ทำได้ละเด็ดเอารถ
เนี่ย เต็ม
เอาด้วยซ้ำนั่นล่ะมันค่อยบ่เต็มถุง
อันนี้เอาไปอันเฮ็ดหวานได้เด้เนาะเนี่ย
หวานได้ค่ะมันสุกอ่ะ
อันนี้จะไปเฮ็ดหวานเนี่ยพี่น้องเฮ็ดหวานพอดีเลยเนาะเนี่ย
สุกบ่
อุ้ยหอมหอม
ว่าสุกอ่ะ
หอมคักว่าเอหอม
มันสุกมันเน่าไหม
หอม นี่อีกว่าทั้งคุณ บ่แม่นบักแตงมาจากตลาดจังไดปลูกเองตัวเนี้ย
แตงปลูกเอง
บักแตงปลูกเองอยู่แถวเมืองเลย แถววังสะพุงนี่เองเด้อพี่น้อง อันนั้นเพิ่นปลูกอีหยังคือเป็นลักลักลักพุ่นนะ
แตง
โอ้อยู่พุ่นบักแตงแตงกวาเนาะน่ะเนาะปูเป็นลัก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  แตงกวา
ถุงไผ่ข่อยอยู่แดง เก็บไปใส่ก็ได้
ทางนี้นอนอิเลตอาลาดอยู่บนนี้แตงนะ เอ้ย เยอะแยะไปหมดโอ้ยเนาะ จะเป็นปลูกทิมเนาะ
โอ้ยน้องขายหลายชุดแล้ว
ก็ขายจนว่า
ลูกขายจน
ร่ำรวยแล้ว เอาเราบันนี้ถุงเอ้ยอยู่ใส่ละเนี่ย
เฮ้ยเจ้า
เมียเตี๋ยว่ามึงอย่ามาหลายเนื้อกินบ่เบิด
โอ้ก็บ่เอาไว้เถอะบ่มสุกเลยบ่
จักแล้วบ่มากหลายเนาะ
แม่นี่พอแล้วเด้อบาด
เอา
โอ้ยแบกไว้
เอาแบกมาไว้อันหนึ่งสองสาม ไปแล้ววันนี้เนี่ยเอาได้แล้วได้แล้วไปอาดลาดแล้ววันนี้เนี่ยนางนั่น ไปอาดลาดแล้ว เอ้อ บัดนี้นี่ฉันเอาก้อนได้บัดนี้นี่ อันนี้ของเจ้าของ ขับรถมอไซค์มา เอาไปไหวบ่ เอ้อ เอาถุงบักแตงขึ้นซอยแน่มาเตี้ย เนี่ย ทางอาดลาดอาดลาด
เจ้าก็บีเบิ่งแน่น่ะ มันกินได้แค่น่ะ
กินได้บ่หน่วยอ่อนน่ะ หน่วยอ่อนกินบ่ได้เด้
เก็บใส่อย่างเดียวกลัว
ฮะ
เก็บเอาแต่นี้ไปแกง
โอ้ ไปแกง
แกงแม่หมุน กูอันลุง
ฮะ
แกง
เอาหน่วยน้อยๆ ไปแกงเตี่ย
เย็นเอาไปปิกอัพหนึ่งคุณ
เอาไปแจกพี่น้องแล้วเตี่ย
โอ้ย กูก็เก็บใส่อย่างเดียวเนาะ
ของบ่เบิ่งโลนขวนเนาะ
โอ้ย มันเป็น